สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่อง Tron พระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอ่าก็หลาย อี พี แล้วนะครับ ยังไม่ได้ลงหลวงพ่อเงินให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ต้องบอกว่าบ้านนี้นะครับ บ้านนี้บ้านคุณลุงคนนี้นะครับ เขาจะเก็บพระสไตล์นี้นะครับ เขาจะมีพระฟอร์มแบบนี้นะครับอ่าก็หลายๆองค์นะครับ ที่ผมได้เป็นพิมพ์ขี้ตามานะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนี้นะครับอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Tron พระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อ่า นี่เลยนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ บ้านคุณลุงนะครับ ที่ผมไปแบ่งพระท่านมาประจำนะครับ ท่านจะเก็บพระสไตล์นี้เลยนะครับ อ่า ท่านจะเก็บพระสไตล์นี้เลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยม อ่า สภาพก็ผ่านการใช้นะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ พระก็บางคนนะครับ เขาก็จะบอกว่าโอ้โหพระอย่างนี้แก่ทองนะครับ บางคนก็จะพูดอย่างนั้นนะครับ อ่า ก็แล้วแต่คนมุมมองนะครับ อ่า ในด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีสนิมนะครับ สนิมหยก สนิมเขียวๆเนี่ยครับ เขาเรียกสนิมหยกนะครับ สนิมเขียวๆนะครับ แล้วก็สาแดงนะครับ นี่ครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่ ด้านฝั่งฝั่งนี้ก็จะมีคราบเขียวๆนะครับ มีสาแดงนิดๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ โอ้ องค์นี้นี่สวยจริงๆนะครับ คลาสสิกเลยนะครับ สวยคลาสสิกนะครับ สวยคลาสสิกนะครับ ดูใต้ฐานกันนะครับ ใต้ฐานก็นี่ครับ เป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับ ก็จะมีการช่อชนวนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เรามาเริ่มส่องกล้องกันเลยนะ เอฟ ซี นะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจชอบก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับ ดูให้ชอบก่อนแล้วค่อยทักมานะครับ ดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจ ดูแล้วชอบอะครับ อยากได้อยากบูชานะค่อยทักมานะครับ ผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับซื้อจริงส่งจริงนะครับอ่าเดี๋ยวผมเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับพี่ๆ ซื้อจริงส่งจริงนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมต้องบอกว่าผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ท่านโอนจริงท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับ อ่านี่เลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับนี่ปากยังติดชัดนะครับโอ้โหปากนี่ลึกเลยนะครับ ปากหลวงพ่อนะครับ สภาพผ่านการใช้ครับพระองค์นี้นะครับ ผิวพรรณแบบนี้นะครับบางท่านก็จะเรียกว่าพระแก่ทองไปเลยนะครับ อ่านี่ครับไล่ลงมานะครับเอาดูใบหน้าก่อนนะครับเบื้องต้น ดูใบหน้านะครับไล่ลงมานะครับตรงหน้าอกสังคตินะครับจีวรนะครับฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ คราบสนิมนะครับเขียวๆแดงๆสาแดงนะครับ อ่าไล่ลงมานะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับไล่ลงมาตรง นะครับ นี่ครับไล่ลงมาตรงหน้าแข้งนะครับนี่ เห็นไหมครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ เนื้อเขานี่โอ้โหโคตรสุกเลยนะครับ เนื้อนี่เป็นทองแบบ ทองลูกบวบทองดอกบวบเลยนะครับเขาเรียกทองดอกบวบนะครับ อ่าดูฝั่งนี้นะครับดูจีวรฝั่งนี้นะครับนี่ครับ อ่าดูด้านหลังกันนะครับ เอฟ ซี นะครับดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสภาพ ธรรมชาติของพระหล่อนะครับนี่ครับเห็นไหม อ่า ชอบก็กิ้งก้างมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้าเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม องค์นี้เปิดไปที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไปที่ สองหมื่นห้าพัน บาท อ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับแล้วค่อยทักมานะครับ ดูด้านข้างกันนะครับดูด้านข้างนะครับ เอฟ ซี นะ นะครับเห็นไหมครับพี่ๆนี่สนิมสาแดง สนิมเขียวๆนี่คือเขาเรียกบางคนเรียกสนิมหยกนะครับ นี่ครับ อ่าต้องบอกว่าผมลงกล้องแบบนี้นะครับผมลงกล้องแบบนี้ก็เหมือนพี่ๆนะครับเหมือนพี่ๆได้ส่องพระเองนะครับดูให้ถูกใจดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่านี่เลยนะครับโอ้โหเนื้อนี่ สุดจัดนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะครับนี่ นี่ด้านบนนะครับด้านบนเศียรนะครับดูใต้ฐานนะครับดูใต้ฐาน เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับใต้ฐานนะครับก็แบบนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยรอยแหว่งๆแบบนี้ครับธรรมชาติของพระหล่อเลยนะครับ ใต้ฐานก็จะมีรอยก้านช่อชนวนนะครับ ก้านช่อชนวนตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับการช่อชนวนนะครับ พิมพ์นิยมเขาจะมีรอยต่อช่อชนวนนะครับ อ่านี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ พี่ๆนะดูนะ อ่าชอบแล้วทักมาเลยนะครับชอบดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ นี่ครับดูหน้าดูตาดูปากสิครับพี่ๆนะ ดูซอกคอสิครับลึกเลยนะครับนี่ เป็นเหมือนคางคนจริงๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ โอ้โหองค์นี้เด็ดจริงนะครับองค์นี้เด็ดมากนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆนะ อ่าท่านใดชอบนะครับสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้าเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมองค์นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่ๆผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่า นี่เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับผม อ่านี่เลยนะครับ โอ้องค์นี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับถือว่าคุ้มเลยนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มแล้วนะครับ สวยจริงนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ